สวัสดีครับเพื่อนๆ พบอีกแล้วกับผม FPS หัวใจนั่งเล่น ในเกม Sevenk Nights 2 ครับ แหมรอๆกัน <laughs> ก็วันนี้ผมจะมาแบบว่าสุ่มตู้นะฮะ ในเรท3ตัวละครนะ
Curious about your
น่ารักหมอดูคู่หมอเดา <laughs> เล่นแล้วเล่นแล้ว ฮะ ก็มีตู้ของเซอินนะฮะ แล้วก็อัตราเพิ่มเติมใช่ไหม ของแคลร์และก็ของอีวานนะ ในวันนี้ผมจะมาสุ่มของตู้ของอีวานนะ ซึ่งจะล้างตู้เลย คือส่วนตัวผมค่อนข้างจะโอเคอยู่นะตอนนี้นะ เพราะผมมีสัตว์เลี้ยงที่เป็นสีแดงเลยนะฮะ สัตว์เลี้ยงของผมก็ นี่ไง ไอรีน เพิ่ม FP 10,000 นะกำลังใจจากไอรีน <laughs> โอเค น่ารัก น่ารัก ผมสุ่มแบบว่าใช้ตั๋วนะ ไม่ได้ใช้เพชรใช้บี้อะไรเลยงงเหมือนกัน ก็ดวงดีนะ ฮะ โอเค ไม่อยากโม้มากแล้ว เราไปสุ่มกันเลย
Curious about your fate.
ผมกลัวผมจะสุ่มผิดตู้นะผมอยากได้จริงๆอ่ะ จริงๆก็ ยังไงอ่ะ เซอินเนี่ย ผมสามารถล้างได้แล้วนะ ตอนเนี้ย อาจจะในตำนานนะการันตีน่ะ แต่ว่าผมอยากได้ตู้อัตรามากกว่า คืออยากได้อีวานอ่ะนะฮะ โอเค เรามาล้างเกลือกันที่นี่ก่อนเลยสัตว์เลี้ยง อ๋อ อีก5ครั้งเหรอ 5ครั้งจะได้นั่นใช่ไหม กี่ตัว 2ตัว 3ตัวนี่ปัดไปเลยครับ เกลือล้วนๆ อีก5อีก5โอเค มีตัวอีก อะไรไม่รู้จะบกจะมวย พูดป่า โอเค การันตีแล้ว อ่ะฮะ เฮ้ย แปลกๆ มาหลายตัวจัง ยังไง เฮ้ย เฮ้ย สีทองเหรอ จูจู ไม่เคยมีนะตัวเนี้ย นิว แตกเฉยเมื่อกี้ แตกตัวทอง แตะ ไม่ต้องดูอะ ปูริน อ๋อ เมื่อกี้มันการันตีแล้วใช่ไหม โอเค ผมสคิปไปเลย โอเค การันตีไปแล้ว อาจจะแหลกๆนิดหน่อยนะ เพราะว่าผมเล่นในโมบาย มันก็เลยไม่ค่อยจะ work สักเท่าไหร่นะ มีอยู่กี่ชิ้นไม่รู้ ใช้ไปก่อน อาวุธผมก็พอมีสีแดงอยู่มากนะ เอาเฮ้ยแดง อ๋อ พูดแดงมาแดงยังไง ยังไง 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 ขอให้สุ่มตู้มาอย่างนี้มั้งตู้ตัวละครให้มาอย่างนี้มั้งนะพี่น้องนะนะเธอนะ ไหนแดงแดงอยู่ตรงไหน อันไหนอะแดง ท้ายๆเลย ไม่อยากสคริปต์อยากลุ้นอ่ะ มาแล้วมาแล้ว ดวงมาเว้ยโอ้ยได้สายโจมตีซะด้วย โอเคหมดแล้วแหละ ว้าว ว้าว มาที่ตัวละครกันเลย อันนี้คือผมไม่อยากอะไรมากนะคือว่าขอแค่ล้างตู้ก็พอเลยนะให้ผมมีตัวแดงเพราะผมมีตัวแจกฟรีแล้วหนึ่งตัว มาใช้นี่ก่อน อ่าฮะ <laughs> สีน้ำเงิน มา สคริปต์ไปเลย โอ้ยใช้ตัวเหลือ2แล้ว โอเค ผมพอจะล้างตู้ได้นะหรือเปล่า ล้างได้มีอีกเศษอยู่ สคริปต์ไปเลยดีกว่ามั้งแดงอย่างนี้ สคริปต์ไปเลยดีกว่ามั้ง โอเคมาต่อ ธิดาแสนสวยจงบอกเถอะใครหล่อเลิศในปัตตภี แตะเลยกันแตะเลยแล้วกัน <laughs> ฟ้า เนี่ยไม่ขอดูนะเฉินๆ หมดไปแล้วครับของฟรีตอนนี้ใช้บี้แล้ว <sighs> มา ขอการันตีหน่อยดี ทองเหรอยังไงแตกไหม ไม่ เซ อีซีนคนละร่างกันจ้ะ <laughs> อ๋อไม่มีเสียงซะเลย อ๋อมีแล้วมีแล้วโอเค อ๋อออกนิวมาเลย โอ้ย เดี๋ยว อ๋อเมื่อกี้ไม่ได้ดูเลยไม่ได้ออกเลย เอาเฮ้ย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 ยังไง ยังไงแดงไหม แตกไหม ตัวทองซ้ำๆกัน ทอง อ๋อจะซ้ำอีกเมื่อกี้หมิงอ๋อไม่ใช่หมิง นะฮะ ทริสตัน โอเคขอออกก่อนถูกเรทนะถูกตู้นะ อ่าฮะ โอเคมาต่อกลัวผิดตู้จริงๆเลยเนี่ย อีวานเอ๋ย มาเป็นเพื่อนกับข้าหน่อย มาแต่ทองให้ไม่มีแดงมาเลย เกลือเข้าไปลุกดี้ ลุกกี้ลุกกี้ ลุกเลยลุกขึ้นเลย <laughs> ลุกขึ้นเลย มา คือถ้าเราได้แดงก่อนการันตีอ่ะมันจะลบเรทมาเลยที่เรามีมา สีทองอีกแล้ว ออกแดงมั่งเถอะจ้านานๆทีพี่จะซูมอ่ะ สีทอง วินติโก้ อือฮะ มันมีเด็กมัน <laughs> มีเด็กมันมีแตกกลางทันไหม แตกกลางทางอ่ะมีไหม เออ เมลิซ่า ไม่ใช่เมลิซ่า น่าตัวใหม่มาตัวหนึ่ง โอเคครึ่งทางเลยนะจ๊ะเหลืออีก70 ครั้ง มา ลูกกลมๆวิ่งได้วิ่งได้ หมอดูเอ๋ยบอกข้าเถอะตัวแดงอยู่ไหน มีแอบมาส่งซิกส่งตาด้วยนะ โอเคสกอตค่อนข้างจะดีไปอัพอีกทีมีซ้ำ เขียวค่อนข้างเยอะ มาช้ำแล้วเนี่ยเขียวเขียวจนช้ำแล้วเนี่ย เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยปิงปังปิงปังปิงปัง ปิงปังปิงปังแตกไหม จิ้มหน้าแม่งเลย <laughs> นี่ก็โอ้ ดีทรอนอันนี้นิวอีกแล้วเหรอเนี่ย อ๋อ แคสเปอร์ โอ้ทองจัดๆโอ้ตัวขาวนี่ก็ค่อนข้างจะเก่งนะอ่าฮะ skip แล้วไม่อยากดูว่าแล้วมาใหม่3ตัวจริง มา มาแดงอะไร ปิงปัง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  จิ้มตรงนี้บ้าง ทองเยอะไปจ้ะร่างสีดำ เอาเมลิสาสีดำเหรอ ชุดลางไม่ดี มา นิวตัวเดียวจริงด้วย โอเคอีก40 ครั้ง อันนี้เกลือครับ skip ไปเลย มาอย่างเนี้ย รู้อยู่ <laughs> ที่บ้านไม่มีไฟ มาดูไฟที่นี่ งามตาจริงๆ อีกสองครั้ง ไม่ออกเลยนะ จิ้มที่กระจกแล้วกัน ทองมาอีกแล้ว ทองใหม่แล้วเอ้ยตัวนี้ตัวใหม่เว้ยจูจู นิว ผู้นำชี้วิญญาณ ผู้ชี้นำวิญญาณ กิมรหัส ตัวเดียวมาใหม่ โอเคสองครั้ง สุดนะ เอ้าแตกแตกแตกแดงไหม มีแต่ทอง อ๋อร่างนี้สีขาว เคน โอเคหมดแล้ว มันจะมาตัวแรกๆกันแหละ อ๋อเคนดำ มี77ไม่ต้องกลัว ฮะเดี๋ยวมาตู้ถูกมาถูกมาถูกตู้ ต้องใช้ตัวของฟรี ซื้อ เนี่ยจะได้แดง กว่าไฟจะลุกเป็นใครที่นี่ เป็นใครที่นี่ เป็นใครบอก <laughs> กลัวกระจกจะแตกจริงๆเลยอะ
By the pledge of protection,
ตำนานพิทักษ์
I will rise again. Let me give you a taste of Agni's true power.
เซอิน ก็ยังดี ลาเซลไม่ใช่เซอินขออภัย มาซ้ำอีกทีไหนๆก็ให้หมด โอ้โหนี่ต้องล้างตู้เลยใช่ไหม สุดอะ สคริปต์แม่งเลยแกล้ง โอ้ยร่างนี้ไม่เคยได้ที่อะ อิโนเดโรส มา ไหนๆก็ไหนๆแล้ว โอ้ย เลน มา หมิง โอเค เดี๋ยวผมจะเก็บบี้สักนิดหน่อยเพื่อจะมาสุ่มตู้นี้นะ อ่ะฮะเนี่ยเหลืออีกไม่เยอะแล้วโอเค การันตี S ด้วยตรงนี้ว้าว มาจัดหนักจัดเต็มกับน้องเขาหน่อย อัพเลเวล อยู่นี่ ปั๊บไปเลย ปั๊บปั๊บ ตกลงจัดหนักจัดเต็ม เอาเข้าไปตัวแดงตัวแรก อันนี้ผมได้มาฟรีนะสำหรับน้องเนี่ยคารินเนี่ย โอเค ครับก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องของผมนะครับสำหรับวันนี้ก็ขอจากลาไปก่อนนะครับหวังว่าคงจะเกลือกันอย่างพอตัวนะ <laughs> บ๊ายบายครับ บ๊ายบาย